ความรู้นำความคิด ความรู้นำความคิด ความรู้นำความคิดนั้น มันก็จะเป็นไปเพื่อความไม่เป็นทุกข์ ไม่มีทุกข์นะครับ หรือว่าเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ ความสิ้นกรรม ความสิ้นทุกข์ เพราะว่าความรู้ก็คือธรรมนะครับ ธรรมะ หรือว่าความคิดนั้นเป็นอธรรม คือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ฉะนั้นการที่เราใช้ความรู้มันก็เป็นเหตุให้ไม่เกิดทุกข์ เพราะว่าปุถุชนนั้นใช้ความคิดนำความรู้ ก็เลยมีแต่ทุกข์ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เพราะว่าคิดผิดนะครับ เมื่อคิดผิดเข้าใจผิด พูดผิดทำผิด เป็นกิเลสบ้าง คิดเป็นกิเลส รักโลภโกรธหลง คิดเป็นกรรมนะครับ คิดเป็นวิบาก ความสุขความทุกข์ดีใจเสียใจความยินดียินร้าย ซึ่งการที่เราใช้ความรู้นำความคิด มันจึงเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม สิ้นกิเลส สิ้นวิบาก ปุถุชนนั้นจะเดินหน้าคิดลูกเดียวคิด วางแผนการเรียน การสอน การสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ คิดที่จะหางานหาเงิน หาลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ความมั่งคั่งร่ำรวย หากามหาเกียรติหากิน คือการที่เราใช้ความคิดนำเนี่ยจะเป็นเช่นนั้น เราจะสังเกตได้ว่าสรรพสัตว์ในโลกนี้ใช้ความคิดนะครับ หากามหาเกียรติหากินเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว เพื่อญาติพี่น้อง เพื่อสังคม เพื่อโลก แต่ความคิดที่นำไปสู่ความหายนะ ระดับโลก ระดับผู้นำของโลกเนี่ย มันจึงเป็นไปเพื่อภัยสงคราม เพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน ระดับโลก ระดับประเทศ จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ครอบครัว ตัวเอง ฉะนั้นเมื่อเราใช้ความคิดนำโลก โลกจึงเกิดความพิบัติจากน้ำมือของมนุษย์ ฉะนั้นถ้าเราใช้ความรู้นำความคิดนะครับ มันจะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงาม การปล่อยวาง การไม่ยึดติด ไม่ยึดถือ ไม่ยึดมั่น เพราะว่าความรู้นั้นเป็นความรู้ที่เป็นสัจจะอยู่กับความเป็นจริง ความรู้นั้นเกิดจากความสงบ ความสงบ ความสำรวมนะครับ ไม่มีอคติ ไม่มีความยินดียินร้าย ความรู้ที่เกิดจากความว่าง ความสว่าง ความสงบ ความบริสุทธิ์ จึงเป็นไปเพื่อความเมตตา ความเสียสละ นะครับ ความแบ่งปัน การช่วยเหลือ เกื้อกูล สนับสนุน ส่งเสริมไปในทางที่จะ ให้มีความสุขร่วมกัน มีเมตตา การอยู่ร่วมกัน การใช้ชีวิต ร่วมกัน ซึ่งมันต่างจากความคิดที่สับสนได้ ความคิดที่ขาดสติ สติไม่ดี สมาธิไม่ดี ปัญญาไม่ดีเนี่ย ความคิดก็จะนำไปสู่เหว นะครับ ความหายนะ ความพลาด ความเพี้ยน ปุถุชนจะใช้ความคิดนำความรู้ตลอดชีวิต นะครับ ผลสุดท้ายชีวิตก็ยังเกิดแก่เจ็บตาย ยังเขาเรียกยังทุกข์ ยังผิดหวังพลัดพรากประสบสิ่งไม่เป็นที่รัก ยังทุกข์กับการพบ การเจอการพราก การเกิดการตาย นะครับ ความเป็นอยู่ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมปุถุชนจึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะกรรมกิเลสวิบากครอบงำไว้ สะสมกรรมกิเลสวิบากโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยความคิด นะครับ คิดไปเรื่อย คิดไปพูดไปทำไป สร้างผลประโยชน์ ประโยชน์ สร้าง ผลงาน ก็สร้างกรรมสร้างกิเลสวิบาก เป็นความเคยชิน เป็นความชำนาญ ผลที่ได้มาเป็นลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความมั่งคั่งร่ำรวย ได้กามได้เกียรติได้กินมา แต่ก็ได้กรรมได้กิเลสได้วิบากมาด้วย นะครับ ผลสุดท้ายก็ไม่พ้นทุกข์ เพราะความคิด นำ ความรู้ นั่นคือสาเหตุว่าทำไม ต้องมีธรรมะในแต่ละศาสนาเพื่อจะได้ให้คนนั้น สงบ นะครับ สงบสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะได้ออกจากความคิดนะครับ ให้ความคิดตามนะครับ เราต้องใช้ความรู้นำ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความเราเกิดมาในโลกนี้เราจะไปไหนมาไหนเนี่ย ที่ไหนที่เราไม่เคยไป เราใช้ จี พี เอส นำทางได้ แต่ถ้าเราไม่รู้ทางคร่าวๆ นะครับ เราก็จับ จี พี เอส ก็จะพาหลงทาง ก็คือความคิดนี่แหละ พาหลงทาง แต่ถ้าเรามีความรู้อยู่แล้วในสถานที่นั้น ในทิศทางนั้น มันก็จะช่วยให้เรานั้นไม่หลงไปกับ จี พี เอส การดำเนินชีวิตนั้น การที่เรารู้ มีความรู้นำทาง ทำให้เราไม่ถูก ความ หลอกลวงของโลก หลอกลวงของชีวิต ความเป็นมายาของโลก ความเป็นมายาของธรรม ของกรรมกิเลสวิบาก ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะไม่ถูกหลอก ถูกล่อ ถูกลวง ให้ประพฤติปฏิบัติ ให้เสียเวลา เสีย จังหวะ เสียโอกาสของชีวิต เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายนั้น ดำเนินชีวิตมา ด้วยความคิดตั้งแต่เกิดยันตาย มันก็เลยเป็นปุถุชนอยู่เช่นนั้น ข้ามภพข้ามชาติ แต่เมื่อใดเราใช้ความรู้นะครับ ความรู้เนี่ยเกิดจากความสงบ เมื่อเราสงบ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าความรู้ไม่พอ รู้ไม่มากนะครับ รู้ไม่จริง ถ้าหากเราหลุดพ้นนะครับ เราสงบ เราสะอาด เราบริสุทธิ์ มันก็จะพอเพียงเหลือเฟือ ที่จะนำความคิดไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม ดีงาม ถูกกาลเทศะ และเพื่อเป็นความสิ้นทุกข์ สิ้นกรรม สิ้นกิเลส สิ้นวิบากด้วย ถึงแม้เราจะอยู่ในโลกนี้หรือตายจากโลกนี้ไป เราก็ไม่ทุกข์นะครับ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะเราใช้ความรู้นำความคิดนะครับ เพราะว่าความรู้ที่ดีนั้นไม่ได้เกิดจากการอ่านการเขียนการฟังการดมกลิ่นลิ้มสัมผัสนะ แต่มันเกิดจากการยึดการดูการฟังการดมกลิ่นลิ้มสัมผัส เขาเรียกว่าการมีสติ มีปัญญา มีสมาธิ มีศรัทธา มีความเพียร มีความหลุดพ้น เพราะเมื่อใดที่เราเจริญธรรมนะครับ ด้วยมรรคมีองค์แปดไป มันจะเป็นไปเพื่อวิชานะครับ เป็นไปเพื่อแสงสว่าง เพราะถ้าเราคิดด้วยความมืดนะครับ คิดด้วยความเดือดร้อน คิดด้วยความฟุ้งซ่านเนี่ย เราก็คิดดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะความ ความ ความล้มเหลว ความหายนะ ความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ความผิดหวังตามมา แต่ถ้าเรามีความรู้ที่สะอาดสว่างสงบบริสุทธิ์ นำความคิดไป เราก็สามารถที่จะมีกำลังนะครับ ทำสำเร็จสมหวัง เพราะความรู้นั้นเกิดจากความสงบนะครับ สงบ เกิดจากความสว่าง เกิดจากความบริสุทธิ์ ถ้าเราไม่บริสุทธิ์ ไม่สงบ ไม่สว่างนะครับ แล้วใช้ความคิดไปนำ มันจะเป็นความเดือดร้อน ความฟุ้งซ่าน และก็ความมืดเกิดเหตุด่วนเหตุร้าย ฉุกเฉิน เกิดความประมาท กำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมา นั่นคือสาเหตุว่าทำไม เราต้องใช้ความรู้นำความคิดเพื่อชีวิตนะครับ ที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่อย่างนั้นแล้วดูเหมือนจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ล้มเหลว การใช้ความคิดนำความรู้จึงเจอกับอบายมุข อบายภูมินะครับ ไปในการพยาบาทเบียดเบียนนะครับ ความมีตัวตน ความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ความยึดมั่นถือมั่น ความอยาก ความหยิ่งยโส โอหัง ความมีมานะทิฏฐิ ความถือดี อวดดี อวดเก่ง อันนี้เกิดจากความคิด เป็นกิเลส เป็นอุปกิเลส เป็นสังโยชน์ เมถุนสังโยชน์ นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไม ถึงต้องใช้ความรู้นำความคิด เพราะถ้าใช้ความคิดอย่างเดียวเพื่อไปนำความรู้นั้น มันก็จะพลาด เหมือนใช้เด็กสร้างบ้านนะครับ ใช้เด็กขับรถ ก็คือเขายังเป็นคนเหมือนกัน แต่ความรู้ทักษะเทคนิคประสบการณ์หรือว่ายังไม่ถึงวาระไม่ถึงเวลาไม่ถึงโอกาสเนี่ยก็เหมือนเราใช้ความคิดนำความรู้ มันก็เลย ทำไม่ได้ ทำแล้วเกิดโทษ ฉะนั้นการใช้ความรู้ นำความคิดก็เหมือนผู้ใหญ่ดูแลเด็ก นะครับมันจึงจะสามารถ เลี้ยงไปรอดเลี้ยงไปปลอดภัย ฉะนั้นความรู้นำความคิด จึงเป็นการทำให้ชีวิตนั้น มีเข็มทิศที่ถูกทาง นะครับมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทอยู่ในทำนองคลองธรรม นะครับไม่หวั่นไหวไปกับโลกไม่วุ่นวายไปกับการดำเนินชีวิต เพราะว่าถ้าเรายิ่งคิด ยิ่งพลาด นะครับยิ่งล้มเหลวยิ่งเพี้ยน ฉะนั้นใช้ปัญญาคือความรู้ ความรู้นำความคิด แล้วชีวิตจะไปถูกที่ถูกทางถูกกาลเทศะถูกเวล่ำเวลาถูกโอกาสจังหวะพอดี มันก็เลยไม่ต้องพยายามมากไม่ต้องดิ้นรนมาก นะครับไม่ต้องแสวงหามากไม่ต้องมีมาก ไม่ต้องรักษามากไม่ต้องสูญเสียมากไม่ต้องวุ่นวายมากนั่นเอง นะครับความรู้นำความคิด ชีวิตจะอิสระตลอดไม่ว่าเราเรียนเราสอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ หรือว่าหาความรู้หางานหาเงินหาความรักหาสุขภาพหาการเดินทางหาชะตาชีวิตหาความแต่ความมั่งรวย ทุกอย่างถ้าเรามีความรู้นำความคิด มันจะไม่เกิดพิษไม่เกิดภัยไม่เกิดโทษ นะครับไม่เบียดเบียน นะครับไม่ทุกข์ยากไม่ลำบาก ความรู้นำความคิดแล้วมัน ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแผนอยู่เรื่อย ไม่ต้องเปลี่ยนใจอยู่เรื่อย ไม่ต้องคอยรอเวลาโอกาสจังหวะ มันจะเป็นธรรมชาตินะครับมันจะเป็นอัตโนมัติมันจะเป็นเองมันจะเป็นไปเองตามธรรมชาติ ฉะนั้นใช้ความรู้ ที่เกิดจากความสงบความสะอาดความสว่างความบริสุทธิ์ความอิสระ นั่นแหละ จะเป็นไปเพื่อ ความงอกงามความเจริญ นะครับใช้ความรู้ นำความคิด มันจึงจะไม่กลับหัวกลับหาง มันจึงจะ ไม่พลิกผัน นะครับ จึงจะใจจะปกติ อารมณ์จะดีความรู้สึกจะดี เพราะว่าใช้ความรู้นำความคิดเพราะว่ามันไม่ผิดพลาด นะครับไม่ผิดพลาด มันจะมีสติอยู่ตลอด มันจะมีปัญญามีศรัทธาความเพียรเขาเรียกอินทรีย์ที่แก่กล้า แต่ถ้าเราใช้ความคิดมันมีแต่กิเลสกรรมวิบากนะครับมีแต่สังขารปรุงแต่ง นะครับมีแต่ ความทุกข์ความคิดคือความทุกข์ ความทุกข์นำทาง มันจะเจอแต่ทุกข์ แต่ถ้าความรู้นำทางความรู้เป็นความสุข มันจะนำทางไปเจอความสุข สัมผัสกับความสุข บรรยากาศที่เป็นสุข ฉะนั้นให้เราทุกท่านทุกคนใช้ความรู้ที่เกิดจากความสะอาดสว่างสงบความบริสุทธิ์ความอิสระ นะครับนำทางที่เรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะนั่นเอง ก็จะไปได้ นะครับไปเป็นไปถูกไปดี นะครับ สำเร็จสมหวังสมปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ ใช้ความรู้นำความคิดทุกขณะ ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งวันทั้งคืน ใช้ความรู้นำความคิดแล้วเราจะไม่เดือดร้อนไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียดไม่เหงาไม่เบื่อไม่เซ็งไม่เอื่อมระอาใช้ชีวิตอย่างสดชื่นตื่นและเบิกบาน ใช้ชีวิตอย่างผ่องใสร่าเริงเอิบอิ่ม นะครับใช้ความรู้ นำความคิด ชีวิตปลอดภัยชีวิตเป็นอิสระ ชีวิตมีความสุข นะครับชีวิตดีชีวิตพรั่งพร้อม โดยการใช้ความรู้นำความคิด นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันไปตามฝันไปตามนิมิตไปตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก ซึ่งมันจะไม่แน่ นะมันจะเจออนิจจังเจอทุกขังเจออนัตตา แต่ถ้าเราใช้ความรู้ถึงจะเจออนิจจังทุกขังอนัตตาเจอความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน ความเกิดดับ ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาของสรรพสัตว์ทั้งหลายเราก็จะผ่านไปได้ได้ด้วยดี นะครับให้ใช้ความรู้ นะครับนำความคิดไม่อย่างนั้นมันอคติมันลำเอียงมันอิจฉามันริษยามันหึงหวงเพราะมันใช้ความคิดไงคิดไปก็หลงคิดนะครับแต่ถ้าเรารู้ มันก็จะ ไม่หลงนะครับแต่มันเป็นความชัดเจนแจ่มแจ้งมันเคลียร์คลายมันหลุดมันพ้นไม่ต้องมาแก้ไขทีหลัง กับความผิดพลาดพลั้งเผลอประมาทความไม่รู้เท่าไม่ถึงการในการ คิดพูดทำ นะครับในการใช้ชีวิต นะครับไม่ต้องเสียเวลา ทดสอบทดลองอยู่ให้ใช้ความรู้นำความคิดได้เลยนะครับ ซึ่งความรู้ที่เกิดจากความหลุดพ้นความสะอาดสว่างสงบความบริสุทธิ์ความอิสระจำเป็นมากสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกคนทุกขั้นตอนของชีวิตนะครับ ความรู้นำความคิดดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ